สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights Idle Adventure ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมเอซิโดควาครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวละครแทโอกันนะครับว่าเป็นตัวละครที่เก่งแบบไหนนะครับ น่าสนใจอย่างไรนะครับ แล้วก็คุ้มค่าการเปิดแค่ไหนนะ แต่ก่อนอื่นขอฝากผู้สนับสนุนก่อนนะครับ ร้าน Elastic Shop นะ รับเติมเกมมือถือเกม Seven Knights Idle Adventure ใครสนใจนะครับ อยากเติมถูกกว่าแล้วก็ปลอดภัยนะครับ สามารถใช้บริการได้ที่ Facebook Elastic Shop แล้วก็ ไลน์ แอด Elastic Shop ได้นะครับ ตัวผมเองเนี่ยใช้บริการมากว่า สอง ปีแล้วนะ ยังไม่เคยมีปัญหานะครับ เอาล่ะ ตัวละครแทโอนะครับ เริ่มที่ความสามารถก่อน อันดับแรกเลยคือเป็นตัวละคร Legend ระดับพิเศษนะครับ มาในรูปแบบของตู้กาชาปอง สองหมื่น roll นะ อ่า แล้วก็อยู่ในกลุ่มอดีต สี่ จักรพรรดินะครับ เป็นกลุ่มใหม่เนาะ รวมถึงการโจมตีของเขาเนี่ยจะเล็งตัวละครที่อยู่ใกล้สุดกับเขาก่อน การโจมตีธรรมดามีระยะการโจมตีที่ สามสิบห้า นะครับ เป็นระยะกลางนะ จะไกลกว่าตัวละครประชิดทั่วๆไป แต่จะยังไกลไม่เท่าตัวละครสายธนูนะครับผม เปอร์เซ็นต์การโจมตีธรรมดาถือว่าสูง แต่เมื่อเทียบกับ critical แล้วเนี่ย พอ critical เนี่ยมันจะมีตัวคูณที่เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็หวังผลที่ critical อยู่ดี การโจมตีแบบ critical นะครับ สร้างความเสียหาย สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่สูงมากๆในบรรดาตัวละคร damage ในเกม รวมถึง เทโอ นะครับ มีความเร็วในการโจมตีที่สูง อย่างที่บอกอีกครั้งนะครับ ความเร็วในการโจมตีตรงนี้เนี่ยมันคือความเร็วในการโจมตีของ skill แรกนะครับ แต่ว่า skill ที่สองกับ skill ที่สามเนี่ยจะไม่ได้มีตัวเลข skill เอ่อความเร็วในการโจมตีที่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวจะไม่เท่ากันนะ ซึ่งจากการทดสอบการเล่นแล้วเนี่ย skill ที่สองเนี่ยตีเร็วมากๆเหมือนกันครับ อาจจะเทียบเท่ากันเลยก็ได้ หรือเร็วกว่าด้วยซ้ำ ทำให้มันทำ ดี พี เอส ใน สามสิบ วินาทีได้สูงมากๆครับ เปอร์เซ็นต์สูงตีเร็วด้วย แถม skill active ก็ยังแรงด้วย ทำให้มันไม่มีข้อเสียในการทำ damage เลย เป็นตัวละครที่ damage แรงมากครับ จะเรียกว่าแรงที่สุดในเกมก็ว่าได้ เป็นรองแค่ S นะครับ ถ้าเกิดเราดูที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยที่ดาวต่ำนะครับ เทโอจะดีกว่า แต่ดาวสูง S จะดีกว่าครับ แต่ถ้าคุณดวงดีติด crit บ่อยหรือค่า critical คุณเยอะเนี่ย เทโอจะดีกว่า S เลยครับผม ต่อมาครับ มันไม่ได้มีแค่ความแรงอย่างเดียวครับ มันมีในส่วนของ buff เพื่อนและ buff ตัวเอง การ buff เพื่อนของแทโอนะครับจะเป็นการ buff speed นะครับความเร็วในการโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าเจฟและออลลี่ เจฟกับออลลี่จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจฟจะมีสถานะเตะทำให้เกิดปัญหาในการเล่นลุย stage ได้ แต่เจฟสามารถใช้ใน dungeon ต่างๆได้ครับ ส่วนออลลี่จะไม่มีปัญหาเรื่องเตะ แต่ออลลี่จะ buff ได้แค่สายระยะประชิดเท่านั้นทำให้มีข้อจำกัดในการใช้งาน ตัวเทโอจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย และเปอร์เซ็นต์สูงกว่าด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้เข้า meta buff ความเร็วเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของการ buff อัตราจุดอ่อนครับ อัตราจุดอ่อนตรงนี้เป็นการ buff ตัวเองคนเดียว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทับกับ buff ทีมครับ ก็คือสามารถใช้พร้อมกับ skill ของซุนหงอคงได้ ซุนหงอคงจะ buff ให้อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มีอัตราจุดอ่อนเยอะกว่าคนอื่น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีโอกาสตีติดจุดอ่อนได้เสถียรกว่าคนอื่นครับ เลยมี damage ที่ค่อนข้างดีกว่านั่นเอง สกิล Active จะเป็นการโจมตีฮิตเดียว หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แบบแรงๆ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ครั้งเดียวเลยนะครับ แต่มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างกว้างครับผมรูปพัด เจ็ด เมตร จะเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมก็ได้นะ คือจากมุมของแทโอตรงกลางจอเนี่ย ก็คือจะเฉียงขึ้นบนกับลงล่างไปนะครับ เป็นสามเหลี่ยมออกไป ความยาวก็ เจ็ด เมตรนะครับ ถือว่าไกลอยู่แต่ว่าเอ่ออาจจะไม่ถึงตัวหลังสุดนะครับอ่าแล้วแต่ว่าเรายืนตรงไหน ถ้าเกิดเรายืนหน้าเนี่ยจะถึงอยู่ แต่ถ้าเกิดเรายืนถอยมาหน่อยเนี่ยจะมีโอกาสที่ฟาดไม่ถึงตัวธนูที่อยู่ไกลสุดนะครับ พวกธนูยิง หกสิบ เมตร แล้วก็ยืนหลังเนี่ยมันอาจจะไม่โดนได้เหมือนกันครับเอ่อเมื่อโจมตีสำเร็จนะครับ จะแปะ debuff นะครับ คืนชีพไม่ได้ สิบ วินาที ก็คือใน สิบ วินาทีนะครับ ใครที่ติดสกิลเนี้ยจะชุบไม่ได้ ตัวที่โดนผลกระทบใน meta นี้ก็คือเบนกับนาจานะครับ ที่มีความสามารถในการคืนชีพจะคืนชีพไม่ได้ สกิลนี้มีการปรับใช้ critical เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่การันตี critical นะครับ เป็นการเพิ่มค่า critical เฉพาะสกิลนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันจะเอาไปบวกลบกับค่า critical ของ แทโอ แล้วก็เอาไปหักลบกับค่าต้านทาน critical ของศัตรูได้ แต่การที่เพิ่มมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้โอกาสที่จะเหลือต่ำกว่าร้อยเนี่ยมันยากครับ เพราะถ้าเกิดเราบิวเป็นอัตรา critical มาเนี่ย ส่วนมากมันจะหักล้างกับตัวต้านทาน critical ของตัวละครทั่วๆไปอยู่แล้ว ยกเว้นเคสของนาจาตัวเดียว ถ้านาจา full option เนี่ยจะสามารถลดต้านทาน cri ได้มากกว่าค่า critical ของตัวละคร แต่ก็เจอ boost เข้าไปหนึ่งร้อยยังไงก็สบายๆครับ โอกาสติดเจอก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย ชัวร์ๆอยู่แล้ว ตรงนี้เลยทำให้สกิลเนี้ย cri ค่อนข้างชัวร์ แล้วก็แรงแล้วก็กว้างมากครับ นอกจากนี้ครับ ถ้าแทโอต่อสู้ไม่ได้ ก็คือก่อนตาย แทโอจะเป็นอมตะได้ สิบ วินาทีครับ อมตะตรงนี้สามารถลบออกได้โดยปกตินะครับ ใช้ลบ buff ลบได้ตามปกติเลย เอ่อ ตรงนี้เนี่ยมีข้อดีนิดนึงตรงที่ว่า เทโอ เนี่ยมีระยะโจมตี สามสิบห้า มันเลยไม่ได้แย่เหมือนกับพวกไวเซอร์นะครับ แล้วก็มันจะพอๆกับคริสของคริสเนี่ยระยะ เอ่อสกิลไม่ได้ดีเหมือนแทโอ แต่ว่าคริสสกิลไกลมาก ทำให้คริสเนี่ยมีหน่วงเวลานะครับ ค่อยเดินเข้าไป ส่วนเทโอเนี่ยจะเดินไม่ได้เข้าไปกลางดงขนาดนั้น จึงทำให้มีโอกาสโดนลบ buff ยากกว่าตัวละครอย่าง เอ่อคริสนะครับ แล้วก็พวกไวเซอร์นั่นเองนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ตรงนี้มีติดไว้ก็ดี อีกอย่างหนึ่งคือโดนแทโออีกฝ่ายฟาดมาแล้วเราไม่ตายด้วยนั่นเองครับอ่ะอันนี้คือความสามารถของแทโอครับ ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงบิวนะครับของแทโอกันหน่อยละกัน ตัวบิวนะครับเริ่มที่ลูกเต๋าก่อน ลูกเต๋าของแทโอเนี่ยนะครับจะเน้นไปที่ความเสียหาย critical หมดเลยครับ เหตุผลคือ หนึ่ง สกิล active ของแทโอมัน cri ค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วก็ เอ่อในอารีนาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวละครที่มันลดได้ตึงขนาดนั้น ตึงสุดคือแค่นาจาตัวเดียว แต่ว่านอกนั้นเนี่ยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเทโอสามารถใส่ ความเสียหาย critical ได้สบายๆครับ นอกจากนี้ครับในการโจมตีธรรมดาของแทโอเนี่ยเป็นตัว buff ก็จริง แต่แทโอตีเร็วมาก ตัวละครที่ตีเร็วมากนะครับ เช่นซุนหงอคงหรือว่าดกจาเนี่ยมันจะสามารถชดเชยนะครับในส่วนของอัตรา critical ได้ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะ buff ได้ไม่ต่อเนื่อง ตรงนี้จะเล่นได้ครับ เล่นเป็นความเสียหาย critical ได้เลย รวมถึงเขาเป็นตัวละครที่มี damage รุนแรงครับ การใส่ความเสียหาย critical เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆครับ ข้อเสียของการที่ไม่ใช้อัตรา critical ในเกมตอนนี้มีเหมือนกัน ข้อเสียคือเวลาเราไปเจอด่านที่เป็นด่านเอ่อแม่มดนะครับ หรือว่าด่าน monster ที่มีต้านทาน critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะทำให้ ดี พี เอส ค่อนข้าง drop ลงมาเยอะครับ แต่มันก็จะเสียเปรียบแค่ด่านพวกนี้นะ ในคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยจะยังใช้งานได้ดีอยู่ครับผม ต่อมาในส่วนของเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับเนี่ยก็จะเน้นในส่วนของความเสียหาย critical เป็นหลักครับ ส่วนคนที่มีดาวน้อยนะครับ ไม่ได้เปิดแทโอดาวสูงเนี่ย สามารถอัปเกรดในส่วนของความแม่นยำเพิ่มเติมได้ เพื่อให้ค่าแม่นยำของแทโอเนี่ยเพียงพอในการเล่นในคอนเทนต์ต่างๆครับ หลังจากนั้นครับก็จะมาอัพในส่วนของต้านทาน critical ตรงนี้จะช่วยนะครับลดโอกาสที่คุณจะถูกตัวละครที่มัน critical แล้วลบ buff ได้ เช่นปรินแล้วก็เสี่ยวเฉียวนะครับที่เป็นการโจมตี critical แล้วก็ลบ buff ได้เนี่ยถ้าคุณมีตรงนี้เยอะเนี่ยมันก็จะช่วยโอกาสให้คุณมีโอกาสรอดได้มากขึ้นนั่นเองครับ และสุดท้ายก็จะค่อยเป็นหลบหลีกนะครับสำหรับคนที่ทำแบบว่าดาวแดงสูงๆ เป็นสุลต่านหน่อยก็ถึงจะค่อยอัพนะ ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปก็ไม่จำเป็นครับในส่วนนี้ ทีนี้ครับก่อนที่จะไป test กันนะครับ ก็เออเรามาพูดถึงตู้กันก่อนแล้วกันนะครับ ก็เทโอเนี่ยเป็นตัวละครสองหมื่นโรนะครับที่ถ้าพูดถึงตอนนี้นะก็นับว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว ตอนแรกยังก้ำกึ่งกับหงอคงอยู่ แต่ว่าหงอคงเนี่ยข้อดีของหงอคงคือมันไม่มีตัวทดแทนในเกมตอนนี้นะครับ ตัวละครที่สามารถ buff all around ได้ แล้วก็ buff จุดอ่อนได้ทุกทีมเนี่ยมีแค่หงอคงตัวเดียว ในเกมจะมีไปเจียวอีกตัวหนึ่งที่สามารถ buff จุดอ่อนได้ แต่ว่า ตัวไปเจียวเนี่ยจะ buff ได้แค่สายธนู แล้วก็สายธนูเนี่ยไม่ใช่ meta ในการลง dungeon แล้วก็ลุย stage นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ได้ดีเท่าซุนหงอคง ส่วนของเทโอเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff speed ที่ดีที่สุดกว่าตัวเจฟแล้วก็ออลลี่แล้วก็ไม่มีข้อเสียด้วย จึงเป็นตัวละครที่ดีมาก รวมถึง damage ที่จัดจ้านมากๆของเทโอนะครับทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวละครที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับ เทียบเท่ากับลิงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่เปิดได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีนะครับ สายเติมน้อย สายเติมปานกลาง งบน้อยงบมากคือเปิดได้เต็มที่เลยครับตัวแทโอนะ ถึงคุณไม่มีงบนะครับ คุณจะเปิดแทโอมาศูนย์ดาวดีไหมพี่ศูนย์ดาวก็เก่งครับ คือแค่ศูนย์ดาวมายืน buff อย่างเดียวก็เก่งแล้วฮะ ข้อเสียของดาวน้อยคือค่าแม่นยำจะน้อยครับทำให้เวลาเราเล่นคอนเทนต์บางอย่างที่ไกลมากๆแล้วเนี่ย อย่างพวกมังกรขาว หรือว่าด่าน stage หลังๆเนี่ยค่าแม่นคุณอาจจะไม่พอ ต้องทำเอ่อตัวดาวเพิ่มนะครับ ก็เล่นได้หมดเลยครับศูนย์ดาว หนึ่ง ดาว สาม ดาว ห้า ดาวนะ ก็ based on ห้า ดาวครับ ใครทำห้าดาวได้คือดีครับปลดคอนเทนต์ทุกอย่างครบ จัดไปครับผมตัวนี้ไม่มีข้อเสียอะไรจะมาให้หยุดการใช้รูบี้ไปกับตู้ละครตัวนี้เลยนะครับ กดได้เต็มที่จ้า ทีนี้เรามา test กันสักหน่อยดีกว่านะครับว่าความแรงของแทโอเนี่ยมันจัดจ้านประมาณไหนนะ เดี๋ยวเราจะมา test โดยอ้างอิงจากตัวละครที่มีรูปแบบคล้ายๆกันนะครับ ก็คือคิมดกจาแล้วกันเออในกรณีของคิมดกจาเนี่ยนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมอิงจากตรงนี้เลยแล้วกันนะ ตอนนี้ damage ของทีมผมทีมนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านนะครับผมอ่ะผมจะลองถอดตัวของดกจาแล้วเปลี่ยนไปเล่นไอรีนให้ดูนะครับว่า damage เนี่ยมันจะหายไปประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมันจะหายไปประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ล้านนะครับอ่ะมาดูกัน เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบเฉยๆนะครับ ก็ปึ๊บเข้าไป อ่ะหายไปประมาณ เจ็ดสิบ ล้านนะอ่ะเจ็ดสิบ ล้าน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสเกลของกรณีของแทโอนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เสถียรนะครับ เพราะว่าผมลงแค่รอบเดียว ถ้าเราเล่นดกจานะครับ อ่ะนี่อิง สี่ร้อย ล้านเนาะ แล้วก็เราเปลี่ยนจากแทโอนะครับมาเป็นเจฟนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ damage จะหายไปเท่าไหร่นะ อ่ะมาดูกัน เมื่อกี้คือประมาณ เจ็ดสิบ เนาะ เคสของไอรีน ส่วนเคสนี้นะครับ หายไปพอๆกัน อ่ะนี้แสดงว่ามันเหวี่ยงพอสมควรนะ คือตอนผม test เนี่ย มันจะมีรอบที่ลงไปต่ำกว่า สองร้อย เลยด้วยซ้ำนะครับ สองร้อยเก้าสิบ กว่าล้าน อ่ะลองอีกรอบหนึ่งนะ ดูซิจะเหวี่ยงไหมนะ อ่านี้ลงมา สามร้อยสิบเก้า นะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านนะครับ ถือว่าเป็นระดับใกล้เคียงกันกับตัวละครอย่างเคสของคิมดกจาแล้วก็ไอรีนนะ เป็นการ amp damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เจ็ดสิบ กว่าล้านนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ในการลงมังกรขาวเนี่ย เอ่อในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเทโอเนี่ยทำ damage ได้ดีกว่าแบบชัดเจน จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เทโอแรงกว่าด้วยนะครับ มันเป็นในเรื่องของการที่เทโอเนี่ยมันแจก buff speed สูงกว่าตัวเจฟด้วยทำให้ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีก เพราะว่ามันตัวละครในทีมของเราอะครับ มันตีได้แรงมากขึ้น เร็วขึ้น มันเลยแรงขึ้นใช่ไหม มันเลยทำให้ส่วนต่างเนี่ยมันค่อนข้างเยอะครับเมื่อเทียบกันแล้วนะ คล้ายๆกับกรณีของดกจากับไอรีน แต่กรณีของดกจากับไอรีนอ่ะมันคือการที่ตัวดกจาตีแรงกว่าไอรีนเฉยๆนึกออกไหมของดกจาเนี่ยคือดกจาจะตีแรงกว่าไอรีนเฉยๆแต่ว่า buff อ่ะยังเท่าเดิมอยู่ ของแทโอจะสูงกว่าตรงที่ว่าตัวแทโอก็ตีแรงกว่าเจฟมากๆ แล้วก็ buff ก็สูงกว่าด้วยทำให้มูลค่าของเทโอเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวละครอย่างดกจาเนี่ยเออสูงกว่าอีกนะ หมายถึงการ power creep ขึ้นมาเนี่ยคือสูงกว่าอีกนะ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงกรณีของ พี วี พี นะครับ อ่านี่เราพูดถึงแค่ พี วี อี นะที่เทโอเนี่ยสามารถตีได้แรงกว่าเจฟเนี่ยเกือบร้อยล้านเลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือขึ้นไป สี่ร้อยยี่สิบห้า ใช่ไหม ก็คือร้อยล้านเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมนะอ่ะทีนี้เอ่อในส่วนของคอนเทนต์อื่นๆนะครับ แน่นอนว่าลุย stage มันก็เหมือนกับมังกรนั่นแหละ เทโอคือแทนเจฟได้เลยแทนออรี่ได้เลยเอ่ออารีนาอารีนาเนี่ยจริงๆไม่ต้องคุยเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะเป็นเกมของแทโอไปแล้ว คือแทโอเนี่ยถ้าเกิดฟันลงไปแล้วไม่ติดโล่ติดอะไรเลยนะ damage แบบพี่แกเหมาอ่ะปึ้งเข้าไปโอ้โหไม่ตายว่ะนี่บ้านเขาถึกนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่น่าจะแพ้ปะแต่เทโอเรายังไม่ตายแต่ติดสถานะฟันฟันมันอื้อโอ้ยล้มแล้ว ไม่นะป๋าเหลือลิงคนเดียวสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เอ้ย miss miss ว่ะ miss ว่ะโอ้โหไม่ทันโอ้โหนึกว่าจะดวงดีหลบได้ ก็ damage เทโอเหมาไปเยอะมากครับเพราะว่าเทโอเนี่ยมันตัดกำลังศัตรูเออในช่วงต้นเกมเนี่ยได้เลยถ้าใครเลือดน้อยๆเนี่ยหรือว่าดาวไม่สูงเนี่ยมันฟาดลงไปเนี่ยคือมันล้มระเนระนาดเลยนะตรงนี้เนี่ยผมขึ้นมา เก้าพัน แล้วศัตรูค่อนข้างอึดพอสมควร อันนี้เทโอมันจะไม่ได้เล่นติดอ๋อเรียบร้อยโดนน้องตุ้มลบ buff ไปเมื่อกี้อ่ะ ก็ยังสูงอยู่ขนาดติดสถานงสถานะอะไรนะศัตรูเองก็เทโอทำ damage ไปเยอะมากครับเพราะว่ามันมันฟาดลงมาแล้วมันมีตัวตาย พอมันมีตัวตายเนี่ยก็คือส่วนห่าง damage คืออีกฝ่ายจะไม่ได้ damage จากตรงนั้นไปเลยนะเพราะว่าเทโอเหมาไปนะขนาดก่อนหน้านี้เนี่ยคริสเนี่ยเป็นตัวเหมา damage ไปค่อนข้างเยอะนะครับก็พอเทโอมาเนี่ยก็แบบตึงๆนะ นี่เราฟันนาจาไม่ตายนะครับศัตรูค่อนข้างถึกนะรอบนี้ตีไม่ลง อ่ะอีกสักตา บึมเข้าไปไม่ถึงข้างหลังนะจะเห็นว่าพอเราเอาตัวละครไปหลบข้างหลังๆอ่ะมันจะ skill ไม่ค่อยถึงนะครับตัวแทโอนะ เฮ้ยมีโอกาสได้ฟาดอีกรอบฟาดอีกรอบอืมไม่ทันตายก่อน <laughs> รอบนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับขนาดฟันไม่ค่อยโดนนะ skill ไม่ค่อยโดนนะเนี่ยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเทโอเนี่ยลง พี วี พี ได้นะครับได้เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับได้เลยนะ เออถ้าเกิดอยากจะให้มันปังๆกว่านี้อาจจะขยับแทโอเข้ามาหน้าๆหน่อย อ่าแต่ก็อาจต้องลุ้นๆนิดนึงนะเพราะว่าบางทีคริสอาจจะกด skill ไม่ทันนะครับผม อ่ะอีกเกม ปึ้งเห็นไหมหลอดดำเลยตรงนี้นะครับไอ้พวกแถวหน้านี่คืออยู่ดีหลอดดำเลยแทโอ skill ไปพอดีผมปิดเอฟเฟกต์ไว้เนาะ อ่าได้เลย ป้าเข้าไปนะครับเทโอกระฉูดอันนี้คือกรณีเวลาเราเจอทีมที่เอ่อแทโอมันฟันลงมาแล้วเนี่ยมันมีคนตายไปเลยนะครับ damage แทโอมันเลยจะเยอะมากคนอื่นจะไม่ค่อยได้ทำ damage นะ นอกจากอารีนา หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วเนี่ยนะครับอารีนา สามสิบ วี สามสิบ เนี่ยเทโอก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ช่วยแบก ทีมสองทีมสามได้เหมือนกันนะครับจริงๆเราเล่นแค่เทโอกับคริสหรือว่าจุงฮยอกไว้ทีมหนึ่งเนี่ยแม่งก็ถือว่าแบกได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันนะครับเออของเขาเนี่ยเหมือนจะเอาทีมแรกเป็นทีมทั่วๆไปนะ เขาเขาจะปล่อยดาบหนึ่งนะครับ อ่ะของเราก็เป็นทีมยำแหนมเหมือนกันดาบหนึ่งดาบสองแล้วจะเจอทีมตึงแต่เราโอ้โหเราแบบว่าเราแบ่งตัวโอ้โหไม่ไม่ไหวป่ะ เนี่ยคือเทโอทำ damage ไปเยอะมากนะหลอดดำหลายตัวเลยแต่ว่าปิดไม่ลงครับติดสถานะเมื่อกี้ อืมเขาไม่มีลบ buff นะครับ แต่ว่าเราตีติดลิโป้นะครับ ไม่สามารถฆ่าลิโป้ได้ <laughs> ก็ จี จี ไปนะ อ่าแล้วก็นี้ดาบสามนะครับ ก็เป็นพวกแก๊งธนูนะ โอ้ยนาจาตายเถอะนาจาโอ้ยนาจาแทงนานมาก นาจาเกิดอีกรอบอีกแย่แล้ว เอ้าแล้ว ซังอายืนงงอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่รอดนะครับ อ่า ประมาณนี้ รอบที่แทโอเล่นเมื่อกี้นะครับ ก็เหมาเหมาไปเลย damage <laughs> ตีคนเดียวนะ ตึงๆไปเลยครับผมนะก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ สามสิบ วี สามสิบ ยิ่งดีเลย นอกจากนี้ครับหอคอยไม่สิ้นสุด หอคอยไม่สิ้นสุด A เนี่ยก็ เทโอ นะครับ ถือว่ามีตัวละคร damage ที่จัดจ้านมากๆครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอ่อเล่นแบบมีมมีมหน่อยนะครับ โดยการจัดทีมอวยแทโอนะ เนี่ยผมเอาแท้งมา สอง ตัว แล้วก็มีแทโอ damage กับตัว โคตรพ่อโคตรแม่ sup นะครับ ก็จะมีต้านสถานะ buff cri damage เอ่อลด cooldown ลบ buff นะครับ มี buff แม่น มี buff cri มี buff โจม อ่ะ ลุย <laughs> ไหวไหวไหมเนี่ย ชั้น แปดร้อยสิบห้า นะฮะ ไทโอโดนมา ปังไปหนึ่งโอ้ย แต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนว่าหอคอยเขามีการปรับ เอ่อ แอบปรับ nerf นะทำให้ stack ของ monster มันบางลง แต่ว่าการที่แทโอช่วยผ่านง่ายขึ้นอ่ะอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าหนึ่งคือ skill มันกว้างแล้วมันแรง สองคือมัน buff speed โหดมากครับ ปกติเราเล่นหอคอยเนี่ยเราไม่ได้ใส่ตัว buff speed ครับ เพราะว่าเจฟอ่ะมันกระโดดเข้าไปกลางดงศัตรู แล้วมันทำอะไรไม่ได้ มันแจก buff ไม่ได้ ตอนนี้คือเราสามารถใส่เจเอ่อแทโอเนี่ยมายืนเหมือนลิงได้เลย เหมือนที่เราตอนที่เราได้ลิงมาแล้วเราใส่มาเป็นตัวแจก buff จุดอ่อนให้กับตัวตีไกลได้ครับเทโอจะเหมือนกันเลยครับ มายืนตีเฉยๆเนี่ยแจก buff speed ได้ดีมากๆครับผม นอกจากนี้มีปิดในส่วนของการตายเกิดด้วย ชั้นที่เราเจอพวกนาจาเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ฆ่าได้เร็วขึ้นด้วยนะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหอคอยไม่สิ้นสุดครับ แน่นอนว่าคอนเทนต์อื่นๆนะครับที่ไม่ได้พูดถึงอย่าง Part Challenger นะครับหรือว่าจะเป็น Boss Rush เนี่ยก็สามารถใช้แทโอได้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะเอ่อในส่วนของการจัด tier list นะครับแน่นอนอยู่แล้วอ่ะแวะมานิดหนึ่งแล้วกันก็อย่างเทโอเนี่ยก็คงไม่ต้องคุยกันอยู่แล้วนะครับว่าต้องเป็น tier S บวกแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในตำแหน่งของตัวเอง แล้วก็ลงได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ด้วยนะครับแถมไม่มีเงื่อนไขจุกจิกอะไรเลยนะดีมากๆครับในส่วนของ Damage ครับอ่ะแวะมาดูนิดหนึ่งเพิ่มเติมครับก็เออตรงนี้ครับลองสังเกตดูว่าในช่วงประมาณ สี่ ดาวห้าอ่าสี่ดาวครับเห็นไหมสี่ดาวเนี่ยจะมี damage ที่สูงกว่าตัว S นะครับแต่พอขึ้น ห้า ดาวปุ๊บที่ S ได้ลูกเต๋าเพิ่มอีก สอง ช่องเนี่ย damage ของ S จะเสถียรกว่านะครับแรงกว่านะเสถียรกว่า แล้วก็ หก ดาวขึ้นไปจนถึง สิบ ดาวเนี่ยก็คือ S จะมีความเสถียรที่ดีกว่าครับแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเราดวงดีๆหน่อยหรือว่าค่า critical เนี่ยสูงกว่าในสูตรคำนวณผมเนี่ยเพราะว่าค่า critical ของเพื่อนๆไม่เท่ากัน อันนี้จะเป็นค่า critical โดยเฉลี่ยพื้นฐานของผู้เล่นนะครับ จะ น้อยกว่าค่า critical ของ ไอ ดี ผมนะครับ ที่ผมเอามาคำนวณนะ น้อยกว่าเล็กน้อยครับ เอ่อ ถ้าเกิดสมมติว่าเราดวงดีนะครับ ตัว แทโอ เนี่ยจะแรงกว่า S หมดเลยนะ ถ้าเราดวงดีๆหน่อยติด cri รัวๆหน่อย ไม่ได้เจอด่านแม่มด ถ้าเจอด่านแม่มดที่มีต้าน cri เนี่ย S จะเป็นตัวละครที่ดีมากนะครับ ตัว แทโอ เนี่ยถ้าเกิดเอ่ออ้างอิงแล้วเนี่ยมันจะพอๆกับรินครับ ตัว damage นะ ความเสถียรเนี่ยจะดีกว่ารินนิดหน่อย ส่วน damage สูงสุดเนี่ยก็จะเยอะกว่ารินนิดหน่อยครับ อ่ะมันจะใกล้ๆกับรินเลย เพียงแต่ว่าในช่วงดาวต่ำเนี่ยแทโอจะดีกว่า S นะ เพราะฉะนั้นใครมีก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยครับ เป็นตัวละครที่แบก damage เราได้ดีมากๆครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็นี่คือในส่วนของความสามารถของ แทโอ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลขนาดนี้ ไม่รู้จะเอาอะไรมาติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดเลยไม่ต้องคิดมากสำหรับตู้แทโอนะ ใครมีเท่าไหร่ก็เปิดไปเถอะ อย่าไปซีเรียสครับ เอาล่ะ ในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กันสักหนึ่งทีนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ